สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับ New Zone Supermarket ห้างสิริบรรณตรังนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูว่าห้างสิริบรรณของเรานะคะ โซน Supermarket จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง ตามมากันเลยค่ะ เอ้า กระต่าย จะมาซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อแฟบเหรอ เธอ ฉันอยากกินขนมอ่ะ โซนขนมอยู่ตรงไหนเนี่ย เมื่อก่อนฉันจำได้ว่าอยู่แถวนี้นะ
อ๋อ นี่ไง ทำไมเธอไม่ดูป้ายล่ะ
อ้าวเหรอ
เขามีป้ายติดแล้วนะเดี๋ยวนี้
ว้าว
เออ
เก๋มากเลย
ถ้าเธอไปไม่ถูกเดี๋ยวฉันพาไป มาเร็ว ตามฉันมาเลย มาเร็ว เดี๋ยวเราพาไป
ไหนนะ
เธอดูสิ เธอดูแต่ละโซนอ่ะ เขามีป้ายกำกับไว้ด้วยแหละ นี่ไงเธอ ขนมและของหวานตรงนี้นะคะ จะขายคือแบบขนมหมดเลยนะ มีหลายแบบมากเลย เธอเข้าไปดูสิ ใช่ โซนเราว้าวมาก เธอดูสิ ล็อกใหม่มาก สวยมากเลย ใช่ เธอเข้าไปดูสิ เธออยากได้อะไรบ้าง เห็นไหมเธอ เขามีขนมมากมายให้เธอเลือกถูกใจสายกินแบบเธอเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เธอ เธอ นี่ลูกอมอ่ะ เขามีโปรโมชั่นพิเศษเว้ย ซื้อสองถุงอ่ะ ได้กล่องหนึ่งใบนะ
หรอ
ใช่ นี่ไง มีสองรสด้วย นี่เลย นี่ไง
รสนี้ด้วยไหมอ่ะ
น่าจะใช่นะ
โอเค หยิบมาเลยแก
เอาไหม โอเค เดี๋ยวเธอไปรับกล่องที่จุดประชาสัมพันธ์นะ
ได้เลย
โอเค ไปกัน ไม่เพียงเท่านี้ ถ้าเธออยากได้ของดีราคาถูกอ่ะ ทางห้างเขาก็มีโซนโปรโมชั่นให้เธอได้เลือกช็อปอีกนะ อยากซื้อสินค้าแบบยกแพ็ค สินค้าขายดี สินค้ารสแรง เช่นเดียวกับเธอเลยไง
ยังไงหรอ
ก็ร้อนแรงเหมือนโปรโมชั่นไง มาเดินช็อป มาเดินดูได้ที่สิริบรรณ Supermarket ชั้น G มีครบทุกอย่างที่คุณต้องการ
มาแล้วไม่มีหลงแน่นอน เพียงแค่ดูป้ายกำกับแต่ละโซนที่ต้องการช็อป แค่นี้ รวดเร็ว สะดวกสบาย บริการด้วยใจ ภายใต้สโลแกนที่ว่า
ทุกสิ่งครบครัน สิริบรรณคู่คุณ แล้วเจอกันนะคะ